เอค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรราชจุนด้วยความเคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรู้ทุกท่านด้วยความเคารพค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะ ชื่อณัชยาจินตนารุ่งโรจน์ อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นเตรียมจิตอาสาอยู่สังกัดสวนป่านาบุญ2ค่ะ วันนี้เอขอกลับมาส่งการบ้านค่ะ คือเอได้สภาวะธรรมจากการฟังเทปของอาจารย์ในวันที่1อะค่ะ มันมีความรู้สึกว่าวันนั้นนะคะ ช่วงบ่ายอะ เขาเปิดรีรันชุดนี้หลายครั้งหลายครั้งมากเลยค่ะ ในเรื่องของเป้าหมายชีวิตคือสุขที่ไม่มีทุกข์อะค่ะ แล้วมันก็มีเหตุการณ์เข้ามาค่ะ ประมาณทุ่มนึง แม่บอกมาว่า เอ๊ะ หมากัดรองเท้าแก <chuckles> แล้วมันก็มีความรู้สึกว่า เออ ทำไมรอบนี้มันไม่โกรธอะ เพราะว่าเอ๋เนี่ย มีปัญหากับหมาอยู่ 2-3 วันนะคะ คือแบบมันทุกข์อะค่ะ ก็เลยมาคิดได้ อ๋อ ใช่ ที่อาจารย์บรรยายมาที่เราฟังมาเมื่อตะกี้อะ อาจารย์พยายามที่จะพูดในเรื่องของทุกข์ที่มันเป็นอริยสัจอะค่ะ แต่เราไม่เข้าใจ เราเพิ่งมาสว่างอะค่ะ เขาบอกว่า อาจารย์บอกว่าการเปลี่ยนความอยากให้เลิกอยากอะ มันจะเป็นสุขที่ยั่งยืน เราก็มีความรู้สึกว่า เออ แล้วเราจะไปโกรธหมาทำไมอะ หมามันมาทำให้เราได้สภาวะตรงนี้อะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฉยๆค่ะ ก็เลยบอกแม่ว่า เออ ค่ะแม่ ก็ยิ้มๆต่อไป โดยที่เราไม่ทุกข์อะค่ะ ถ้าเราไปทุกข์นะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือ เอต้องไปอาละวาดหมา แล้วก็จะไปพานกับพ่อกับแม่ด้วย แล้วมันก็จะเป็นทุกข์ที่ไม่จบไม่สิ้นค่ะ แล้ววันนั้นมันมีความรู้สึกว่ามันได้สุขที่ยั่งยืนจริงๆอะค่ะครูรุ มันเป็นสุขที่แบบมันอิ่มเอิบอะค่ะ แล้วมันก็สบาย พอเช้ามามันมีอะไรเข้ามากระทบอะค่ะ มันมีความรู้สึก เออ ทำไมโจทย์มันง่าย มันก็แค่เราไม่ทุกข์กับเรื่องตรงนั้นน่ะค่ะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันสนุกที่จะมาแก้โจทย์ตรงนี้ต่อไปอะค่ะครูรุ มีประมาณนี้ค่ะ ทุกข์เพราะหมาจริงๆค่ะ แล้วก็ได้สภาวะเพราะหมาค่ะ สาธุค่ะ
เจริญในธรรมเพราะสภาวะนี้นะคะ ซึ่งที่อาจารย์เอ๋เล่ามาท่านได้ความรู้สึกสุขที่ยิ่งกว่าเนาะสุขที่ยิ่งกว่าการได้ดังใจหมายว่าหมามันไม่มากัดรองเท้าเนี่ย เป็นความรู้สึกสุขที่เราไม่สุขไม่ทุกข์จากเหตุการณ์นี้ค่ะ อนุโมทนาด้วยนะคะนี่เห็นสุขที่ยิ่งกว่าได้เสพแล้วค่ะ อนุโมทนาค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สาธุค่ะ
นี่เราเอาประโยชน์ได้ทุกเรื่องนะคะหมากัดรองเท้าเราก็เจริญในธรรมได้นะคะ